บทพุทธังสรณังคัจฉามิอะไรเนี่ย ถือเป็นของสำคัญมากนะ สมัยพุทธกาลเนี่ย เวลาเปลี่ยนศาสนาจากศาสนาอื่นมานับถือศาสนาพุทธเนี่ย กล่าวปฏิญาณตัวด้วยบทนี้เอง การบวชพระสมัยแรกๆ แค่ปฏิญาณตัวพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นพระละ ต่อมา ก็มีระเบียบพิธีมากขึ้นใช้ญัตติของสงฆ์นะ งั้นพวกเรา ปฏิญาณตัวเป็นชาวพุทธแล้วเราต้องสมควรเป็นชาวพุทธจริงๆศีลห้าต้องรักษาตอนท้าย จากบทของศีลห้า บอกว่ามีห้าข้ออะไรบ้างแล้วเนี่ย จะบอกว่ามันมีประโยชน์อะไร ถือศีลแล้วจะมีความสุข ถือศีลแล้วจะร่ำรวยนะ ถือศีลแล้วก็จะเข้าถึงความสงบถึงพระนิพพานได้เป็นฐาน นี่คนยุคเราเนี่ยมันไม่เห็นคุณค่าของศีล เห็นว่าใครถือศีลเป็นเรื่องของคนโง่ ถ้าเราลองถือศีล ให้ต่อเนื่องนะอย่างบางคนเข้าพรรษารักษาศีลเลย ทำได้ตลอด3 เดือน พอทำได้ตลอด3 เดือนเนี่ยเวลาเราคิดถึงศีลว่าเรารักษามาดีแล้ว จิตใจมันจะร่าเริงจิตใจมันจะเบิกบาน สมาธิมันเกิด จิตใจมีศรัทธาเหนียวแน่นมั่นคงมากขึ้นมากขึ้น ในสมัยพุทธกาลก็มีพระองค์หนึ่ง ท่านบวชรุ่นเดียวกันนะบรรลุพระอรหันต์ไปหมดแล้วท่านไม่ได้อะไรเลย ท่านก็เสียใจมาก วันหนึ่งเอามีดโกนนะปาดคอตัวเองเลย ว่าตายซะเถอะอย่าอยู่เลยโง่เหลือเกินนะกินข้าวชาวบ้านทุกวันทุกวัน ไม่มีมรรคผลอะไรกับใครเขาเลย พอท่านเชือดคอเสร็จแล้วท่านก็นึกขึ้นได้อย่างหนึ่งว่า ตั้งแต่บวชมาเนี่ยท่านรักษาศีลอย่างดีเลยไม่เคยด่างพร้อยเลย ตัวท่านเองก็นึกไม่ออกเลยว่าตัวเองทำผิดศีลอะไร เพื่อนสหธรรมิกพระด้วยกันก็ไม่มีใครว่าท่านว่ารักษาศีลด่างพร้อยพระพุทธเจ้าก็ไม่ตำหนิไม่เคยว่าเลยว่าศีลไม่ดี พอท่านคิดได้อย่างนี้เท่านั้นเองนะใจท่านร่าเริง อย่างน้อยเรามีคุณงามความดีเรามีศีลอยู่ในตัว พอใจท่านร่าเริงใจท่านก็สงบเพราะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ จิตท่านก็ได้สมาธิในขณะนั้นแล้วท่านก็เจริญปัญญาในขณะนั้นเลย เห็นร่างกายมันจะตายใจเป็นคนดู ปรากฏว่าท่านบรรลุพระอรหันต์ในขณะที่ตาย เนี่ยอาศัยว่าตั้งใจรักษาศีลมา งั้นพวกเราทุกวันนี้คนมันไม่มีศีลมีธรรม โกหกหลอกลวง ทำความเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าตั้งแต่ ในชุมชนเล็กๆในสังคมเล็กๆในครอบครัวบางครอบครัวบางบ้าน มีคนไม่มีศีลมีธรรมอยู่นะมันวุ่นวาย ในที่ทำงานเขามีศีลก็ยุ่งในสังคมใหญ่ นักการเมืองอะไรเนี่ยก่อปัญหาวุ่นวาย งั้นพวกเราไปสอนคนอื่นเข้าไปบอกให้เขารักษาศีลทำไม่ได้หรอกเราตั้งใจรักษาของเราเองก็แล้วกัน ใครทำก็ดีของตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละคนอื่นคนไหนไม่ได้ทำเขาก็ไม่ได้ของดีของวิเศษไป เมื่อเรารักษาศีลนะเราคิดถึงศีลนะเรียกว่าศีลานุสติ แล้วถ้าเราทำสมถะไม่เป็นเข้าสมาธิเข้าฌานไม่เป็น รักษาศีลให้ดี รักษาศีลแล้วคอยคิดถึงศีลของเราเรื่อยๆว่าเนี่ยวันนี้ก็ไม่เคยด่างพร้อยก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ด่างพร้อยคิด ทบทวนอยู่ เรียกว่าศีลานุสติการที่เราคอยระลึก นะถึงศีลที่เรารักษาไว้ดีแล้ว ศีลานุสติ เป็นสมถกรรมฐานอย่างหนึ่งนะพอนึกแล้วจิตจะสงบ สงบแค่นี้แหละพอจะบรรลุมรรคผลได้นะ แค่สามารถไปเจริญปัญญาต่อได้ เวลาจิตไม่สงบจิตมันหนีตัวเอง มีร่างกายก็ลืมร่างกายมีจิตใจก็ลืมจิตใจมันลืมตัวเองไป ถ้าเรามีศีล เรานึกถึงว่าเรารักษาศีลได้ดีจิตใจมีความสุขจิตใจมันจะอยู่กับเนื้อกับตัว จิตใจที่มันฟุ้งซ่านไม่มีสมาธิมันลืมเนื้อลืมตัวเนี่ย เพราะว่ามันเที่ยวไปหาความสุขภายนอก ตัวมันเองไม่มีความสุขมันก็วิ่งพล่านที่จะหาความสุขที่อื่น คล้ายๆเคยเห็นหมาขี้เรื้อนไหมหมาขี้เรื้อน ใจของเราบางคนนะมันเป็นหมาขี้เรื้อน หมาขี้เรื้อนเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเคยชี้ให้พระอานนท์ดูเมื่อคืนนี้มีหมาตัวหนึ่ง มันเป็นขี้เรื้อนมันนอนอยู่หน้ากุฏิท่าน มันนอนมันคิดว่ามันจะสบายเดี๋ยวเดียวมันก็คัน มันก็เกาเกาเกาแล้ววิ่งไปที่อื่นนะไปหาว่าที่อื่นจะมีความสุขอีก ไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ใต้ต้นไม้เดี๋ยวนึงก็คันเกาเกาเกาแล้ววิ่งไปอีกมันทุกข์ เที่ยวหาความสุขไปอย่างนี้ทั้งคืนเลยมันวิ่งอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยใจที่มันหิวความสุขนะมันไม่มีความสุขอยู่ในตัวเองมันเหมือนหมาขี้เรื้อน มันเที่ยววิ่งพล่านพล่านไปนะ ถ้าใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวนะ ใจเรามีความสุข ใจเราก็จะไม่วิ่งพล่านไป นี่เราคิดถึงความดีอะไรที่เราทำไว้สักอย่างหนึ่งถ้าเรารักษาศีลได้ดีนึกถึงศีล เราทำทานเรานึกถึงทานนะนึกถึงไป หรือไม่มีอะไรจะนึกถึงนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านมีคุณงามความดี ท่านมีปัญญานะท่านมี ความกรุณานะ ท่านมีความบริสุทธิ์ในนี้นะคิดพิจารณาไป หรือคิดถึงครูบาอาจารย์แต่ครูบาอาจารย์รุ่นนี้ก็ลำบากหน่อยนะ เราไม่รู้ว่าใครเป็นพระจริงพระปลอมคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ปลอดภัยดี ไม่ต้องเสียใจทีหลังนะ คิดถึงพระพุทธเจ้า คิดถึงพระธรรมคิดถึงพระสงฆ์พระสงฆ์ก็หมู่สงฆ์สาวก ไม่ใช่องค์ใดองค์หนึ่งหรอกนะ คุณงามความดีของพระสงฆ์แต่เดิมพระสงฆ์ท่านก็มีกิเลสเหมือนเราเป็นปุถุชนเหมือนเรานี่แหละ อาศัยได้ประพฤติปฏิบัติในศีลในธรรมนะยกระดับจิตใจจะเข้าถึงความบริสุทธิ์นะท่านเป็นพระสงฆ์ตัวจริงนะเป็นอริยสงฆ์ นะพวกเราก็วันหนึ่งจะเดินตามท่านไปนะแล้วก็จะไปอย่างท่านได้นะปลุกใจอย่างนี้นะใจมีความเข้มแข็งมีความสุขมีสมาธิขึ้นมา หรือบางทีเราคิดถึงคนดีๆนะ อย่างเราคิดถึงพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวทำความดีเยอะอะไรเงี้ย พอเราคิดถึงเรามีความสุขนะ พอเรามีความสุข นะใจเราก็มีสมาธิเกิดขึ้น การคิดถึงคนดีๆแล้วก็มีความสุขแล้วเกิดสมาธิขึ้นนะ เรียกว่าเทวตานุสติเทวดา เทวดาไม่เฉพาะเทวดาบนฟ้าหรอก มนุษย์ที่มีคุณงามความดีก็เรียกมนุษย์เทโว เป็นมนุษย์เทวดาเรานึกถึงคนดีๆ นะเป็นโมเดลที่ดีนะใจเรามีความสุขนะ หรือเราคิดถึงความตาย นะคิดถึงความตายใจก็สงบสุขสำหรับบางคน บางคนคิดถึงความตายแล้วจิตใจเราสัมละสายนะถ้าคิดถึงความตายแล้วจิตใจเราสัมละสายก็ไม่เอา นะถ้าคิดถึงแล้วสบายใจก็คิดถึงนะ พระโบราณท่านแต่งกลอนนะคิดถึงความตายสบายนัก นะ มันหักรักหักหลงในสงสารมันบรรเทามืดโมหันอันธการ อะไรนะหารทำให้หารไม่สะอะไรไม่สะดุ้ง จับไม่ได้แล้วนะ นี่คิดถึงความตายจิตใจก็สบายนะ หรือคิดถึงร่างกายของเราเอง นะ เรามีร่างกายอยู่แล้วแต่เราลืมมันตลอด เรานึกถึงร่างกายของตัวเองบ่อยๆนึกถึงผมเป็นยังไงนะผมมีสียังไง นะรูปร่างเป็นยังไงมีสียังไงมีกลิ่นยังไงเนี่ยไม่ต้องขนาดพิจารณาว่ารสเป็นยังไงนะไม่ต้องชิมนะเวอร์ไป นะ ดูแต่ละส่วนแต่ละส่วนผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกแต่ละส่วนแต่ละส่วน ดูมันรูปร่างเป็นยังไงมันมีสียังไงมีกลิ่นยังไงมันไม่สวยไม่งามยังไง มันเป็นวัตถุมันเป็นก้อนธาตุเป็นธาตุดินหรือว่าเป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ยดูค่อยๆดูไปทีละส่วน บางคนพอใจในการพิจารณากาย พิจารณาร่างกายแล้วจิตใจก็สงบมีความสุขอีก หรือเราตามรู้สึกถึงลมหายใจนะ ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึก คนไหนที่หายใจแล้วตามรู้การหายใจนะตามรู้ร่างกายที่หายใจ แล้วมีความสุขเราก็รู้การหายใจไปจิตใจก็มีความสุขขึ้นมา งั้นพวกเราต้องรู้จัก หาที่พักให้ใจนะ ถ้าเรา อยู่ในสังคมเมืองซึ่งมันเร่าร้อน มีความทุกข์มีปัญหามากมายเนี่ย ถ้าเรารู้จักหาที่พักให้ใจให้ใจมันมีความสุขบ้างมันก็สบายนะ พอจิตใจมันมีความสุขแล้วนะมันอิ่มเอิบอยู่กับตัวเองนะเราก็พยายามมาคอยรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัวไป จิตใจมีความสุขแล้วอย่าไปเพลิดเพลินหลงโลกไปซะอีกเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านใหม่ พอจิตใจเรามีความสุขนะเราก็มารู้สึกอยู่ที่กายมารู้สึกอยู่ที่ใจนะ ใจหนีไป ใจหนีไปเรารู้ทันใจหนีไปเรารู้ทันฝึกอย่างนี้บ่อยๆตรงที่ใจมันหนีไปนะ ปกติมันก็หนีไปคิดหนีไปดูหนีไปฟังนะหนีไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เนี่ยจิตใจมันชอบหนีไปตลอดเวลานะ เนี่ยตอนแรกที่หลวงพ่อสอน นะเรื่องอนุสติต่างๆนะคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คิดถึงทานถึงศีลถึงลมหายใจถึงความตายอะไรนะ อันนั้นจะได้สมาธิชนิดที่จิตใจสงบมีความสุข ถัดจากนี้เราจะมาฝึกสมาธิอีกชนิดหนึ่งยกระดับขึ้นไป เป็นสมาธิที่จะเอาไว้ใช้เจริญปัญญาหรือทำวิปัสสนากรรมฐาน สมาธิสงบเนี่ยมันมีความสุขมีความสงบมันสบายนะแต่มันไม่ยอมเดินปัญญา มันมีสมาธิอีกชนิดหนึ่งนะมันจิตเนี่ยมันถอนตัวออกมา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตมันถอนตัวออกมาจากเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่ง นะมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมาเป็นคนดูไม่ใช่ผู้แสดงนะ วิธีที่เราฝึกสมาธิชนิดที่สองเนี่ยทำยังไงดี เราสังเกตดูใจของเราก็ได้นะอย่างใจเรามีความสุขอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอไปคิดเรื่องอื่น นะหรือใจเราเป็นยังไงหรือรู้ร่างกายก็ได้เห็นร่างกายหายใจ ร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าเห็นร่างกายหายใจอย่าไปดูที่ลมหายใจนะ ให้ดูร่างกายหายใจ การดูลมหายใจกับดูร่างกายหายใจเนี่ย มีผลไม่เหมือนกัน ถ้าเราดูลมหายใจเนี่ยจิตมันจะไหลไปอยู่ที่ลมหายใจเป็นนิ่ง อยู่ในอารมณ์เดียวได้สมถกรรมฐานเฉยๆเลยนะไม่ใช่สมาธิที่จะต่อยอดไปเจริญปัญญาหรอก ถ้าจะต่อยอดไปเจริญปัญญาเนี่ยทำอีกแบบหนึ่ง นะดูกราภิกษุทั้งหลายให้เธอคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวท่านไม่ได้บอกให้ดูลมหายใจนะ ท่านให้ดูเนี่ยร่างกายเนี่ยมันหายใจออกยาวร่างกายหายใจเข้ายาวร่างกายหายใจออกสั้นร่างกายหายใจเข้าสั้น ใครเป็นคนหายใจร่างกายเป็นคนหายใจเรารู้อะไรรู้ร่างกายที่หายใจออกรู้ร่างกายที่หายใจเข้า นะรู้แล้วจะได้อะไรขึ้นมารู้แล้วมันก็จะเห็นว่าร่างกายนั้นนะเป็นส่วนหนึ่งจิตที่เป็นคนไปรู้ร่างกายนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งจิตมันจะแยกตัวออกมาเป็นคนดูนะเราจะมาฝึกให้จิตเป็นคนดูใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้ นะหรือใช้อีกอย่างหนึ่งเรารู้ร่างกายหายใจไปแต่บางทีใจมันลอยใจมันหนีไปคิดเรื่องอื่น ให้เรารู้ทันว่าใจมันหนีไปแล้วนะมันลืมร่างกายที่กำลังหายใจมันไม่ดูร่างกายที่หายใจ มันหนีไปคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ให้รู้ทันว่าจิตมันหนีไป ทันทีที่เรารู้ทันว่าจิตหนีไปนะจิตจะตั้งมั่นอัตโนมัติ ทำไมเวลาเรารู้ว่าจิตไหลไปแล้วจิตจะตั้งมั่นอัตโนมัติ เพราะจิตที่ไหลไปเนี่ยเป็นจิตที่เคลื่อนไปด้วยความฟุ้งซ่าน เป็นจิตที่มีโมหะเป็นตัวผลักดัน ถ้าเมื่อไหร่เรามีสติรู้ทันว่าจิตกำลังฟุ้งซ่าน เมื่อนั้นโมหะจะดับอัตโนมัติ เพราะเมื่อใดมีสติเมื่อนั้นจะไม่มีกิเลสเมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้นไม่มีสตินี่คือกฎของธรรมะ งั้นอาศัยที่ว่าเรารู้ร่างกายหายใจไปนี้แหละนะ ถ้าเราทำได้ดีใจเราตั้งมั่นแล้วเราก็เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูไป แต่ถ้าใจมันยังไม่ตั้งมั่นใจมันหนีไปคิด หายใจอยู่ดีๆหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันว่าใจมันหนีไปคิด หายใจไปหายใจไปจิตมันไหลเข้าไปจ้องลมหายใจไปเพ่งลมหายใจ รู้ว่าจิตไปเพ่งลมหายใจ รู้ทันจิตที่เคลื่อนเคลื่อนไปคิดก็รู้เคลื่อนไปเพ่งก็รู้ ให้หัดรู้อย่างนี้บ่อยๆ ทันทีที่เรารู้ว่าจิตเคลื่อนไปนะจิตจะไม่เคลื่อนโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปรักษามัน ให้เคลื่อนแล้วรู้ดีกว่ากลัวมันเคลื่อนแล้วคอยควบคุมตัวเองไว้ ถ้ากลัวมันเคลื่อนแล้วควบคุมตัวเองไว้นะจิตจะไม่มีความสุขจิตไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจะเป็นผู้รู้ที่แข็งแข็งใช้ไม่ได้นะเป็นผู้รู้ที่แข็งกระด้าง เพราะฉะนั้นเราทุกวันนะเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งเช่นเราเห็นร่างกายหายใจอยู่ใจเป็นคนดู ถ้าใจฟุ้งซ่านใจมันหนีไปหนีไปคิดก็รู้หนีไปเพ่งลมหายใจก็รู้ ถ้าใจมันไม่หนีแล้วเราก็เอาใจที่รู้ตัวอยู่เนี่ยเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าไป ตรงนี้คือการเริ่มต้นของการเจริญปัญญา ปัญญาขั้นที่หนึ่งนะ มันคือนามรูปปริเฉทญาณปัญญาที่สามารถแยกรูปกับนามได้ รูปคืออะไรรูปก็คือร่างกายที่กำลังหายใจออกหายใจเข้านามคืออะไรนามคือจิตใจซึ่งเป็นคนไปรู้ว่าร่างกายหายใจออกหายใจเข้าเราจะเห็นว่าร่างกายกับจิตใจนั้นเป็นคนละอันกัน เห็นไหมเนี่ยถ้าจิตเราตั้งมั่นแล้วนะเราถึงจะทำได้ ถ้าจิตยังไม่ตั้งมั่นจิตไหลฉลับไปฉลับมานะเราทำกรรมฐานไปเช่นเราเห็นร่างกายหายใจอย่างเงี้ยเมื่อจิตมันหนีไปเรารู้ทันจิตมันจะตั้งมั่น พอจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยเราถึงจะแยกขันธ์ได้แยกธาตุแยกขันธ์ได้ เราก็จะเห็นว่าร่างกายมันหายใจใจเป็นคนดู นะต่อมาเราจะไปยืนไปเดินไปนั่งไปนอนนะไม่ว่าร่างกายเคลื่อนไหวอะไร เราก็จะเห็นว่าร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายทำงานไปเรื่อยๆแต่ใจเราเป็นคนดูกายกับใจเป็นคนละอันกัน เนี่ยเบื้องต้นของกรรมฐานในการเจริญปัญญานะ เจริญปัญญาเนี่ยถ้าไม่แยกรูปแยกนามนะ ไม่สามารถเจริญปัญญาได้จริง หลวงตามหาบัวฟันธงเลยว่า ถ้ายังแยกธาตุแยกขันธ์ไม่เป็น อย่ามาคุยอวดเรานะว่าเจริญปัญญา แยกธาตุแยกขันธ์นะแยกธาตุแยกขันธ์เป็นยังไงแยกธาตุร่างกายนี่เป็นธาตุดินน้ำไฟลมนะ จิตใจก็เป็นวิญญาณธาตุแยกอย่างนี้มองเรียกแยกธาตุ แยกขันธ์เป็นยังไงแยกขันธ์ก็ร่างกายเป็นรูปขันธ์หนึ่งขันธ์ นะความสุขความทุกข์เป็นเวทนาขันธ์นี่เป็นนามนะ ความจำได้หมายรู้เป็นสัญญาขันธ์นะนี่เป็นนามธรรม สังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วเป็นอีกขันธ์หนึ่งเรียกสังขารขันธ์เป็นนามธรรม จิตที่ออกรับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนะ เรียกว่าวิญญาณขันธ์นะวิญญาณกับจิตก็เป็นสิ่งเดียวกัน นะแต่ว่าเวลามันทำหน้าที่ออกไปรับอารมณ์ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเรามักจะเรียกว่าวิญญาณ ตรงที่เป็นจิตเนี่ยมักจะเป็นจิตที่สุขที่ทุกข์ที่เสวยอารมณ์ที่อย่างโน้นที่อย่างนี้นะ แต่จริงๆก็คืออันเดียวกันธรรมชาติที่รู้อารมณ์ เนี่ยถ้าเราแยกได้นะเราจะแยกร่างกายก็อยู่ส่วนร่างกาย ความรู้สึกสุขทุกข์ก็อยู่ส่วนความรู้สึกสุขทุกข์ความจำก็อยู่ส่วนความจำ ความปรุงดีปรุงชั่วเช่นโลภโกรธหลงอยู่ส่วนความ โลภโกรธหลงไป จิตใจเป็นคนดูอยู่อีกต่างหากนะเนี่ยค่อยๆหัดค่อยๆแยก ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยถ้าเราแยกไม่ออกนะเราเจริญปัญญายาก ยกเว้นคนซึ่งบารมีแก่กล้าเต็มรอบแล้ว อย่างในสมัยพุทธกาลนะ บางคนไม่เคยได้ยินเรื่องขันธ์ห้า ไม่เคยได้ยินเรื่องอายตนะหกไม่เคยได้ยินเรื่องรูปเรื่องนามเลยนะ ได้ฟังคนสรรเสริญพระพุทธเจ้านะจิตรวมปุ๊บเป็นโสดาเลย พวกนั้นเขาเต็มอยู่แล้ว หรือบางคนได้ยินพระพุทธเจ้าเทศกว้างๆเท่านั้นเองว่าชีวิตนี้ไม่แน่นอนเกิดแล้วก็ตายทุกคนเกิดแล้วก็ตาย เนี่ยพอเห็นอย่างนี้นะเข้าใจเขายอมรับเลยว่าชีวิตนี้ไม่เที่ยง นะเกิดแล้วก็ตายพวกนี้บารมีแก่กล้ามากนะฟังนิดเดียวบรรลุละ บางคนก็ต้องละเอียดกว่านั้นอีกนะ อย่างจะดูชีวิตเนี่ยไม่ใช่ดูว่าตั้งแต่เกิดจนตายดูแค่นี้ก็บรรลุต้องซอยละเอียดขั้นตอน เราเห็นว่าชีวิตในวัยเด็กของเราอย่างพวกเราส่วนใหญ่ในนี้ชีวิตในวัยเด็กผ่านไปแล้ว ชีวิตในวัยรุ่นบางคนก็ผ่านไปแล้วบางคนกำลังจะผ่านไป นะชีวิตหนุ่มสาวนะบางคนส่วนใหญ่ในนี้ก็ยังหนุ่มยังสาวอยู่ ไม่นานมันก็ผ่านไปนะบางคนก็เป็นกลางกลางคน ชีวิตกลางคนนี้ไม่นานก็ผ่านไปนะต่อไปก็แก่ แก่แล้วไม่นานมันก็ผ่านไปไม่ผ่านเหมือนกันนะ ตายไป เนี่ยเขาดูนะว่าชีวิตแต่ละช่วงวัย ล้วนแต่เกิดแล้วก็ดับไปมาแล้วก็หายไปหมดไปสิ้นไป บางคนเห็นแค่นี้นะก็บรรลุโสดาแล้ว นะใจเขายอมรับความจริงว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดาเขามองเห็นอย่างนี้เลย แต่ถ้าบารมีเราไม่พอนะบุญวาสนาบารมีสติปัญญาเราไม่พอก็ดูให้มันละเอียดขึ้นไปอีก ถ้าจะดูแบบนานๆดูทีดูไม่พอนะกิเลสมันลากเราไปหมดเราก็ดูให้ละเอียดละเอียดเราจะเห็นเลยว่าอย่างชีวิตของเราเนี่ยแต่ละวันเราไม่เหมือนกัน บางวันเราสุขบางวันเราทุกข์บางวันเราดีบางวันเราร้ายนะ บางวันก็โมโหทั้งวันเนี่ยดูไปแต่ละวันไม่เคยเหมือนกัน พอดูอย่างนี้ได้แล้วต่อไปดูให้ละเอียดขึ้นไปอีก ในวันเดียวกันนะเช้าสายบ่ายเย็นเราก็ไม่เหมือนกัน ตอนเช้ามีความรู้สึกอย่างนี้ตอนสายรู้สึกอย่างนี้ตอนบ่ายตอนเย็นรู้สึกอย่างนี้ อย่างตอนนี้อากาศมันเย็นเช้านะแดดส่องเรานิดหน่อยนะเราก็มีความสุขมีลมอ่อนๆพัดมีความสุขนะ พอแดดแรงขึ้นสายขึ้นสายขึ้นใช่ไหม มันไม่สุขแล้วมันร้อนแล้วนะใจชักกระวนกระวายแล้ว ร่างกายที่ทีแรกหน้านวลๆตอนนี้เป็นหน้าที่มีเหงื่อไหลเยิ้มนะร่างกายเริ่มทรุดโทรมลง